เจมี่ไดมอนด์เนี่ยเขาก็พูดถึงโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ recession ถือว่าน่าจับตามากๆเลยว่า เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะดำเนินนโยบายการเงินแบบไหนเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจสามารถเดินไปได้โดยที่ยังมีไอ้ตัวนโยบาย tariff นี่อยู่อะ ถ้าเกิดออกมา best case มันจะส่งผลบวกค่อนข้างแรงต่อราคา Bitcoin ก็คือมีการทำ คิว อี อีกรอบ ถ้ามีการทำ คิว อี เนี่ยก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาแบบค่อนข้างหนาแน่น คือตัวนโยบายภาษีตอบโต้ของทรัมป์เนี่ยไม่ไม่ว่าจะออกมาในเกมไหนนะคือตัวสินทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบน้อยแล้วกันแล้วก็ได้รับผลกระทบเป็นทางอ้อมนะก็คือ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
สถานการณ์แบบนี้ในขณะที่หลังจากทอง New High ไป Bitcoin จะเป็นยังไงคะพี่แก๊ป
นะก็คาดว่าช่วงไตรมาสสองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเริ่มทยอยสะสม Bitcoin นะตอนนี้มันก็จะมันจะมีปัจจัยที่จะสนับสนุนนะครับให้ Bitcoin เนี่ยน่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นได้ภายในช่วงไตรมาสสองนี้นะก็อันนี้คร่าวๆก่อนแล้วกันถ้าเราไปดูพฤติกรรมราคาในอดีตนะมีจริงๆมีกราฟอยู่ที่ที่มีการแชร์กันอันนี้ครับว่าราคาทองคำเนี่ยมักจะมีการออกตัวนำหน้า
ค่ะ
Bitcoin ไปก่อนนะคือช่วงทองพุ่งเนี่ย Bitcoin เนี่ยมักจะไม่ขึ้นแต่ถ้าทองคำเนี่ยพุ่งไปสักระยะหนึ่งครับแล้วมันจะเริ่มนิ่งๆ sideway เนี่ยอ่าเม็ดเงิน fund flow เนี่ยมันก็จะเริ่มมีการไหลเข้าไปยัง Bitcoin แทนนะก็ตอนนี้เนี่ยช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยจะออกมาโหดแค่ไหนนะครับ NASDAQ เนี่ยวันที่ติดลบประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับแต่ Bitcoin เนี่ยทรงไม่ได้เสียมากนะครับแล้วก็ไปดูตัว performance เนี่ยของของราคาเนี่ยในช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับตอนนี้ราคา Bitcoin กับทองคำเนี่ยถือว่ามี performance ของราคาที่ดีกว่าดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐนะครับตรงนี้น่าจะบอกได้อย่างหนึ่งครับว่า คือตัวนโยบายภาษีตอบโต้ของทรัมป์เนี่ยไม่ไม่ว่าจะออกมาในเกมไหนนะคือจะเก็บแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเก็บมากกว่านั้นหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อพื้นฐานหุ้นแน่นอนไม่มากก็น้อยนะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงตัวสินทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบน้อยแล้วกันแล้วก็ได้รับผลกระทบเป็นทางอ้อมนะก็คือทองคำแล้วก็ Bitcoin นั่นแหละคือจะคือจะบอกว่าไม่รับผลกระทบเลยก็ไม่ได้นะเพราะว่าตอนที่อ่ามีความผันผวนของตลาดเงินเนี่ยทุกสินทรัพย์เนี่ยมันจะได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดแหละแล้วก็ Bitcoin ทองคำเนี่ยก็ปรับตัวลงเหมือนกันนะก็มันเป็นเรื่องของการจัด portfolio ของผู้จัดการกองทุนแหละแต่พอสถานการณ์มันเริ่มนิ่งมากขึ้นเนี่ยคิดว่าทั้งทองคำและ Bitcoin เนี่ยมันจะเป็นสองสินทรัพย์นะครับที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
นอกเหนือจากประเด็นของฝั่งสงครามการค้าที่หลายๆคนก็กังวลนะคะ มีประเด็นไหนอีกไหมคะพี่แก๊ปที่เราควรจะต้องจับตาดูหลังจากนี้ว่ามันอาจจะส่งผลต่อ Bitcoin ด้วยเหมือนกัน
ถ้าปัจจัยที่ต้องจับตาจริงๆแล้วมันก็สืบเนื่องมาจากตัวนโยบายภาษีการค้าเนี่ยและนั่นก็คือท่าทีของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคือหรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินแหละตอนนี้อ่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันถ้าถ้าเราไปดูในตัว Fed Watch Tool เนี่ยมันมี possibility เลยนะว่าการประชุมเฟดนะครับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยกลับกลายเป็นว่าโอกาสขึ้นโอกาสที่จะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันกลายเป็นขึ้นมาเลยคือ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะตอนนี้ตอนนี้ความน่าจะเป็นเนี่ยมันลดลงแล้วนะก็ตอนนี้ตลาดก็กำลังจับตาเขาว่าแล้วทางเฟดเนี่ยจะมีแผนการนะครับในการรับมือนโยบายของทรัมป์เนี่ยยังไงนะถึงแม้ว่าการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ล่าสุดนะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นข่าวดีนะเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อเนี่ย ซี พี ไอ เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็คือใกล้เคียงกับระดับที่เฟดเขาตั้งเป้าไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะแต่แต่ต้องบอกว่าเดือนเดือนมีนาคมเนี่ยที่มีการประกาศแต่ตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมีนาคมแต่ว่าประกาศเดือนเมษาเนี่ยมันยังไม่มีปัจจัยที่เกี่ยวกับ tariff นี่ขึ้นมานะทีนี้ก็ต้องดูว่าแล้วเดือนเมษายนเนี่ยซึ่งเป็นเดือนที่รับนโยบายนี้ไปเต็มๆแล้วเนี่ยตัว ซี พี ไอ เนี่ยมันยังสามารถที่จะคงที่ได้ไหมหรือจะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงได้หรือเปล่านะคือมันมีการคาดการณ์ถึงขั้นนึงว่าเงินเฟ้อสหรัฐจะคือจะกลับไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกรอบนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าข้าวของราคาสินค้าอะไรเงี้ยมันแพงขึ้นนะแต่ทางกลับกันเนี่ยถ้าถามว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะขึ้นดอกเบี้ยมาสกัดเงินเฟ้อไหมมันมันก็ดูมันก็ดูเป็นเรื่องที่เขาที่ทำได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคือเศรษฐกิจมันจะฝืดเคืองอยู่แล้วคือมันอาจจะเข้าสู่สถานการณ์เศรษฐกิจนะครับที่เขาเรียกว่า stagflation คือเงินเงินเฟ้อพุ่งเยอะนะแต่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแบบแบบนี้นะการขึ้นดอกเบี้ยมันยิ่งไปซ้ำเติมเศรษฐกิจนะอ่าทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเฟดจะให้น้ำหนักแบบไหนเพราะว่าถ้าเกิดไปลดดอกเบี้ยเนี่ยอ้าวเงินมันก็ยังมีการเพิ่มเงินเฟ้อหรือเปล่าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดไม่ไม่เพิ่มสภาพคล่องเข้ามาในตลาดการเงินเนี่ยแล้วเศรษฐกิจจะยิ่งแย่ไปอีกหรือเปล่ามันคนพูดถึง recession เนี่ยเยอะขึ้นนะล่าสุดอ่าอย่างเจมี่ไดมอนด์เนี่ยเขาก็เขาก็ออกมาพูดถึงโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ recession นะตอนนี้ผมว่าถือว่าน่าจับตามากๆเลยว่าแล้ว เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะดำเนินนโยบายการเงินแบบไหนอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจสามารถเดินไปได้โดยที่ยังมีไอ้ตัวนโยบาย tariff นี่อยู่อะนะแต่แต่ถ้าเกิดว่าออกไปทางผ่อนคลายเมื่อไหร่เนี่ยตอนนี้มีการพูดถึง best best case ก็คือเรียกว่ากรณีดีที่สุดแหละแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยยังยังชั่งใจนิดนึงว่ามันจะเกิดขึ้นได้ไหมก็คือเรื่องของการจะกลับมาทำ คิว อี อีกรอบอาจจะยังอาจจะยังเร็วเกินไปนะแต่ว่ามันมันเริ่มมีการพูดถึงขึ้นมาบ้างแล้วส่วนตัวส่วนตัวคิดว่าอย่างนี้นะว่า อ่า เป็น base case แล้วกันเนี่ย อาจจะลดดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดจากเดิมเนี่ยที่เขามีการออกประกาศก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่าช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ยังไม่มีหรอกลดดอกเบี้ยแต่จะไปลดสองครั้งเนี่ยในช่วงปลายปีนะก็เลยมองว่า base case หรือว่าโอกาสจะเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยสักครั้งหนึ่งในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ซึ่งคือตรงนี้มันก็ทำให้มันเกิดการ easing ของนโยบายการเงินแล้วแหละมันก็มีมีผลดีต่อ Bitcoin อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดเอามา base case ส่วนตัวยกเป็น base case ไปก่อนซึ่งโอกาสเกิดมันอาจจะไม่เยอะนะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะส่งผลบวกค่อนข้างแรงต่อราคา Bitcoin ก็คือมีการทำ คิว อี อีกรอบ
ค่ะพี่แก๊ปแล้วถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆมีการ คิว อี อีกรอบจริงๆพี่แก๊ปมองว่าทิศทางหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อคะ
นะฮะก็ อ่า Bitcoin จริงๆ สะสมกำลังมาพักใหญ่แล้วนะคือราคาเนี่ยมันก็ consolidate มามาประมาณ สองสาม เดือนแล้วแหละนะการที่ราคาเนี่ยมันมันยังคงมันยังทรงตัวอยู่ได้นะคือถ้าเราไปดูกราฟเนี่ยมันยังมันเป็นลักษณะของ sideways sideway down อยู่หรือว่าเป็นภาพแบบออกข้างอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้เป็นขาลงอะไรเงี้ยแล้วก็ ยังสามารถที่จะยืนเหนือแนวรับสำคัญได้นะแถว เจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ก็คือตรงตรงโซน เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ยมันเป็นโซนแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญใน ในหลาย indicator อะไม่ว่าจะเป็น high เดิมแล้วก็เป็นเป็น เรียกว่าเป็นเป็นแนวรับของ Fibonacci อะไรพวกเนี้ยนะมันยังสามารถที่จะ ยังยืนอยู่ได้แบบนี้เนี่ย ก็แปลว่า Bitcoin จริงๆแล้วคือรอ factor แหละที่จะมาผลักดันราคาอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีปัจจัยบวกเข้ามาเนี่ยอ่า base case ก็คือนโยบายการเงินผ่อนคลายอ่าก็คือลดดอกเบี้ยหรือ best case ก็คือมีการทำ คิว อี เนี่ยคิดว่าจะเป็นขาขึ้นแต่ขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือขึ้นแบบแรงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นแหละซึ่งถ้ามีการทำ คิว อี เนี่ยก็น่าจะมีแรงซื้อเข้ามาแบบค่อนข้างหนาแน่น
ก็รอฟังข่าวดีหลังจากนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะพี่แก๊ปทีนี้เมื่อสักครู่นี้พี่แก๊ปพูดถึงเรื่องที่แน่นอนว่าทองเนี่ยไปละ
อืม
แล้วก็ Bitcoin ก็อาจจะตามไปในเร็วๆนี้นะคะพี่แก๊ปมองว่าคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะได้มีโอกาสได้คุยกับพี่แก๊ปนะคะเรื่องที่ว่าหรือว่าวันหนึ่ง Bitcoin เนี่ยอาจจะกลายเป็นทองคำแบบดิจิทัลไปเลยหรือเปล่านะคะณวันนี้ค่ะในมุมมองของพี่แก๊ปหลังจากที่มีข่าวสารต่างๆเกิดขึ้นมากมายมาจนถึงตอนนี้แล้วพี่แก๊ปมองว่ายังไงคะ
นะฮะอ่ามีทั้งมุมมองส่วนตัวแล้วก็มีบทวิเคราะห์ด้วยส่วนตัวได้อ่านมีมีทั้งอ่าบทวิเคราะห์ของ Grayscale แล้วก็มี Standard Chartered เนี่ยก็มีการทำเรียกว่าทำการศึกษาศึกษาว่าที่จริงแล้ว character ของ Bitcoin เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะเพราะว่าบางช่วงก็ ไปกับทองคำบางช่วงก็ไม่ไปกับทองคำบางช่วงก็ไปกับตลาด NASDAQ บางช่วงก็ไม่ใช่นะฮะอ่า มีโดยโดยภาพรวมนะครับโดยโดยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่าความสัมพันธ์หรือว่าค่า correlation นะก็คือเขามีการ track การเคลื่อนไหวของราคาครับระหว่าง Bitcoin กับดัชนี NASDAQ เนี่ย คือ ผลการสำรวจของ Standard Chartered เนี่ยมันออกมาประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าถ้าเกิดว่ามันใกล้เคียงหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยก็แปลว่ามันแทบจะไปในทิศทางเดียวกันขึ้นขึ้นเดียวกันขึ้นในระดับราคาที่มันใกล้เคียงกันอันนี้คือออกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงหนึ่งมากๆนั่นแปลว่า Bitcoin เนี่ยก็มีนักลงทุนเนี่ยอาจจะมองว่ามีสถานะการเป็น growth asset ในระดับหนึ่งนะเพราะถ้าเกิดเรามองว่าดัชนีตลาด NASDAQ เนี่ยมันเป็นหุ้นเทคโนโลยีนะฮะซึ่งมันเป็น growth asset หรือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตมันไม่ใช่ value asset นะถ้า value asset เนี่ยมันจะเป็นพวกหุ้นแบบหุ้นขนาดใหญ่หรือว่าหุ้นที่ธุรกิจเข้มแข็งแล้วอย่างเช่นในพวกดาวโจนส์หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยหรือพวกนี้แต่ถ้าเป็น NASDAQ เนี่ยส่วนใหญ่ character ของเขามันจะเป็น growth asset ก็คือเป็นหุ้นเทคโนโลยีที่มันมีโอกาสเติบโตอ่ะไม่ว่าจะ Tesla นะหรือจะ หุ้น tech เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ Nvidia อะไรพวกนี้มันจะเป็นพวกมันจะเป็น growth asset นะครับแต่ในทางกลับกัน Bitcoin เองก็แอบมีคุณสมบัติบางอย่างที่มันที่ที่น้องโฟโฟนพูดเลยครับว่ามันเป็น digital gold หรือว่า อ่าเป็นทองคำที่รูปแบบของดิจิตอลนะฮะถ้าจะถ้าจะเป็นแผนภูมิเนี่ยเหมือน Bitcoin อ่ะมันจะอยู่ตรงกลางนะ ทองคำก็ได้หุ้นเทคโนโลยีก็ได้นะครับอ่าทองคำเนี่ย ทองคำเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติสำคัญอยู่อยู่สอง สองอย่างนะอันหนึ่งเนี่ยคือการเป็นอ่า store of value นะก็คือเป็นสินทรัพย์ที่มันสามารถที่จะเก็บมูลค่าได้แล้วก็ เรียกว่าราคาหรือว่าตัวมูลค่าของทองคำเนี่ยในระยะยาวนะมันเป็นมันจะมีแต่เพิ่มขึ้นใช่ไหมใกล้แบบนึงคือเป็น safe haven ก็คือเวลาที่โลกมีความปั่นป่วนเมื่อไหร่เนี่ยทองคำเนี่ยจะได้รับความต้องการเป็นแบบหนึ่งเลยอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมามีสงครามใช่ไหมหรือว่า นโยบาย tariff ของทรัมป์เนี่ยที่ออกมาป่วนโลกเนี่ยทองคำก็วิ่ง all time high นะฮะคราวนี้ตัว Bitcoin เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย เขาไม่มีคุณสมบัติความเป็น safe haven เพราะว่าเวลาที่เวลาที่มีปัญหาเนี่ยลงนะคืออย่างไม่ว่าจะสงครามหรือว่าช่วงที่ทรัมป์เขามีนโยบาย tariff แรงๆเนี่ย ตัว Bitcoin เลือกที่จะ เลือกที่จะไปทางแบบหุ้นเทคโนโลยีคือลงแต่ทองคำขึ้นนะแต่ว่าทองคำอ่าแต่ว่า Bitcoin เนี่ย เหมือนทองเหมือนเหมือนกับทองคำตรงที่เป็น store of value คือระยะยาวเนี่ยมันมันมันจะขึ้น นะครับ เพราะเพราะนั่นคือตรงนี้อยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมนะคราวนี้ พอค่าค่าความสัมพันธ์เนี่ยแล้วกับดัชนี NASDAQ เนี่ยก็อยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Bitcoin เนี่ยอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีความ growth asset อยู่กับตัวเหมือนกันเพราะนั้นโดยโดยในภาพรวมเนี่ยมันเหมือน Bitcoin เขาเป็นลูกครึ่งอ่ะ นะคือ ไม่ไม่ใช่ทองคำซะทีเดียวแล้วก็ไม่ใช่หุ้น tech ซะทีเดียวนะครับเพราะหุ้นหุ้น tech เนี่ยมันหุ้น tech มันต้องบอกว่า มันมันไม่ได้มันไม่มีความเป็น store of value นะ เพราะว่าหุ้น tech มันจะมีเรียกว่ามันเป็น cycle ของเขาอะนะครับมันมันแทบจะไม่มีหุ้น tech นะที่แบบในระยะยาวอะมันจะ มันจะเป็นขาขึ้นนะคือมันอาจจะมีแค่แบบ Google Microsoft หรือหรืออาจจะ Apple อะไรพวกนี้ที่แบบในระยะยาวมันขึ้น แต่ว่าโดยคุณสมบัติของหุ้น tech ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเป็น cycle นะคือมันจะมีบางช่วงที่ดีมากๆก็จะแบบเป็นขาขึ้นแบบ แบบกราฟมันจะชันมากเลยช่วงที่แย่มันก็จะแย่ไปเลยอะไรเงี้ยอย่างเช่น หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ในอดีตนะก่อนจะมี เอ ไอ เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นแหละคือ ช่วงที่ความต้องการเซมิคอนดักเตอร์สูงกราฟมันจะพุ่งชันเลย แต่พอความต้องการมันลดลงพอมันเริ่ม oversupply เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะลงอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะนั้นคือก็เลยก็เลยมองว่าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยเป็น สินทรัพย์ที่มีความพิเศษในตัวเองแหละอ่าตรงนี้อาจจะเป็นอาจจะมาจากการจำแนกโดยนักลงทุนสถาบันก็ได้ เพราะว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาก็ต้องมีมีเรียกว่ามี playbook ในการเลือก asset ในการลงทุนนะครับคราวนี้ถ้าเกิดไป Bitcoin เนี่ย มันไปตรงกับทองคำก็มีประโยชน์ที่จะไปลงทุน เพราะว่าทองคำก็มีให้ซื้อขายง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้า Bitcoin ไปอยู่ในฝั่งของหุ้น tech อ่ะก็ไม่จำเป็นอีกเขาก็ไปซื้อ NASDAQ ไปซื้อหุ้น tech ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะนั้นนักลงทุนสถาบันเลยก็เลย อันนี้คือ เดาใจแล้วกัน ก็เลยเดาใจนะว่าเอางี้ Bitcoin อยู่ตรงกลางแล้วกัน ก็กลายเป็น asset class รูปแบบใหม่ที่เป็นทั้ง growth asset แล้วก็เป็นทั้ง store of value นะแต่ไม่ได้เป็น safe haven นะก็ถือว่าอันนี้ก็ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันเริ่มนิ่งขึ้น ก็คือถ้านโยบาย tariff เนี่ยนโยบายภาษีตอบโต้เนี่ยมันเริ่มที่แต่เอาจริงส่วนตัวส่วนตัวนะมองว่าจุดไคลแม็กอะจุดไคลแม็กของถ้าเกิดถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็นหนังเรื่องหนึ่งนะที่พูดถึงไอ้ตัวนโยบาย tariff เนี่ย จุดไคลแม็กของเรื่องอะผ่านไปแล้ว เรียกว่าจุดจุดเลวร้ายที่สุดมันมันผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วเลย ส่วนตัวเลยไม่คิดว่าเราจะได้เห็น ดัชนี NASDAQ อะไรที่มันหรือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่มันจะลงเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อในในวันเดียวอาจจะไม่มีแล้ว แต่อาจจะมีแรงขย่มเป็นระยะระยะอะไรเงี้ยนะครับพอมันพอมันเริ่มนิ่งเมื่อไหร่เนี่ย Bitcoin ก็น่าจะเริ่มจะที่จะอาจจะมีโอกาสแล้วกันที่จะ outperform ในหลังจากนี้
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ